ให้อารมณ์ขัน พระ ดาบสอดบากมิอยากได้ ใครใช้ให้มึงรักกันหนักหนา ส่วนลูกไม่ใคร่ ออกสิบอกตา สมน้ำหน้าปวดท้องร้องเบยเบย ให้อารมณ์ตื่นเต้นระทึกใจ กุมาราธา กุมาราธาโถมเข้าโจมจับ มังกรรับรบประจันไม่ ผันผิน เข้าคาบคอหน่อกษัตริย์ จะกัดกิน กุมาร ดิ้นโดดขึ้นนั่งหลังอาชา ม้าสะบัดพลัดหลุดยังยุดหาง ดูกลิ้งกลางเกลียวคลื่นลื่นถลา อลบเลี้ยวเรี่ยวแรงแผลงศักดา เสียงชลาเลื่อนลั่นสนั่นดัง จนค่ำพลบรบลุด ไม่หยุดหย่อน สุดสาครภาวนาคาถาขลัง ถึงสินทบขบไขอำด้วยกำลัง ไม่เข้าหนังแน่นเหนียวคงเขี้ยวงา ให้ภาพอย่างแจ่มชัด ดูลิ่วๆปลิวต่ายไปตามคลื่น เหมือนเดินพื้นแผ่นตลิ่งวิ่งหยอยๆ ยิ่งลมกล้าม้าโลดกระโดดลอย พระหน่อน้อยนั่งชมยมนา ดูกว้างขวางว้างโว้งและโล่งลิ่ว เห็นริ้วริ้วเรี่ยรายทั้งซ้ายขวา ล้วนละเมาะเกาะใหญ่แต่ไกลตา อุปมาเหมือนหนึ่งแหน แลลิบลิบ ชวนคิดชวนคุย หนึ่ง ลองค้นคว้าเปรียบเทียบว่า สัตว์น้ำชนิดใดมีลักษณะใกล้เคียงนางเงือกในเรื่องพระอภัยมณี สอง คิดหาเหตุผลว่าเพราะเหตุใดพระอภัยมณีจึงต้องเดินทางจากนางเงือกไปทั้งทั้งที่นางกำลังตั้งครรภ์ สาม สมมุติว่า ถ้าสุดสาครไม่มีไม้เท้าวิเศษกับม้านิลมังกรจะทำให้กล้าตัดสินใจออกเดินทางติดตามหาพระอภัยมณีหรือไม่เพราะเหตุใด สี่ จินตนาการว่าหากเกาะแก้วพิสดารเป็นเกาะแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศไทยน่าจะเป็นเกาะอะไรเพราะเหตุใดจึงคิดเช่นนี้ ห้า นักเรียนได้รู้จักสุดสาครมาแล้วลองคิดเปรียบเทียบดูว่าสุดสาครเหมือนหรือต่างกับเด็กๆทั่วไปอย่างไรบ้าง เต้ยไม่ได้ไปท่องโลกกว้างกับสุดสาคร เขาเพียงแต่ฝันไปเท่านั้น เขาฝันเห็นสุดสาครขี่ม้านิลมังกรทะยานไปในทะเลกว้าง ฝ่าเกลียวคลื่น และฟองน้ำ เหมือนนักกีฬาเล่นโล่โต้คลื่น คืนต่อมา เขาไม่ได้ฟังเรื่องสุดสาครจากพี่สาวเหมือนที่ตั้งใจไว้เพราะตังหวายต้องรีบทำการบ้านส่งครู เต้ยผิดหวังเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร ถึงพี่ตังหวายอ่านให้ฟังไม่ได้ เต้ยก็อ่านเองได้ ปีนี้เต้ยเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว เขาโตมากพอที่จะอ่านหนังสือวรรณคดีได้ด้วยตัวเอง ดูสุดสาครนั้นสิ อายุเพียงสามขวบก็ออกเดินทางตามหาพระบิดาได้แล้ว อ่านหนังสือแค่นี้ทำไมเขาจะทำไม่ได้ เต้ยรีบคว้าหนังสือของพี่ตังหวายเข้าห้องนอนแต่หัวค่ำ เจ้าตุ่นเหมือนรู้ทัน มันรีบวิ่งผลุบตามเข้าไปก่อนที่เต้ยจะปิดประตูห้อง คงอยากรู้เรื่องต่อล่ะสิ เจ้าตุ่นเต้ยพูดกับแมวเหมือนมันเป็นเพื่อนคนหนึ่ง อย่าบอกนะว่าเจ้าก็ฝันถึงสุดสาครเหมือนฉัน เจ้าตุ่นไม่ตอบแต่รีบเดินเข้าไปนอนหมอบอยู่ใกล้ๆเด็กชายเสียงลมหายใจของมันดังคลืดคลืดเหมือนพอใจเสียหนักหนา ใช้เวลาเพียงเล็กน้อย เต้ยก็เปิดหนังสือหาตอนที่พี่สาวของเขาอ่านค้างไว้จนได้รีบจัดท่านั่งให้เหมาะเจาะก่อนจะตะลุยอ่านอย่างกระหายเรื่องราวในตอนนี้ชวนตื่นเต้นระทึกใจจนเต้ยแทบจะลืมหายใจ ถึงเมืองล่มจม สมุทร มนุษย์ม้วย ประกอบด้วยยักขินีพวกผีดิบ เห็นมนุษย์ สุดอยากปาก ปากยิบยิบ เสียงซุบซิบ เสแสร้งจำแลงกาย เป็นถิ่นฐานบ้านเมือง เรืองอร่าม ทั้ง ทั้งตึกรามเรือน เรือนเรือดูเหลือหลาย ตลาดน้ำเรือสัญจรเที่ยวคอนพาย บ้างร้องขายข้าวของที่ต้องการ สุดสาครอ่อนแอครั้นแลเห็น คิดว่าเป็น ปฐพีที่ถิ่นฐาน ทั้งแลเห็น เต้นรำน่า รำน่าสำราญ เขาเรียกขานขับม้าเข้า เข้าธานี เขาเข้าประตูดูกำแพง ตะแคงคว่ำอยู่ในน้ำ เก่าแก่เห็นแต่ผี เป็นเงาเงา เข้ากลุ้มรุมราวี กุมารตีด้วย ไม้เท้าพระเจ้าตา ถูกเนื้อหูถูกเนื้อตัวหัวขาด ลงกลาดเกลื่อน ยังพวกเพื่อน คึกคักมาหนักหนา บ้างอยากกินลิ้น แลบแปลบ แปลบมา กุมารกล้า กลอกกลับเข้ารับรบ ม้ามังกรถอนถีบกีบสะบัด เอาหางรัดราวกับ นาคทั้งปากขบ สังหารผี รีพล อยู่จนพบเห็นเพลิงคบ ล้อมรอบขอบกำแพง พวกผีดิบสิบโก ดิมันโลดไล่ จะเข้าใกล้กลัวมนต์ขนแสยง แต่ หลานแต่หลานหลอกออกอัดสกัดสะแกง ด้วยมันแกล้งจะให้ ทนอยู่จนตาย เมื่ออ่านมาถึงตอนนี้เต้ยต้องหยุดพักชั่วขณะ เขารู้สึกตื่นเต้นจน หายใจถี่ พลอยระทึกใจไปกับสุดสาครโดยไม่รู้ตัวขณะที่อ่าน ใจของเต้ยตื่นเตลิดไปกับเหตุการณ์ในเรื่อง เหมือนว่าเขาเองก็หลงเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เด็กชายหลับตาเห็นเมืองร้างที่มีกองทัพ ผีดิบกระหายเลือดพวกมันกลุ่ม กำลังกลุ้มรุมเล่นงานสุดสาครกับม้านิลมังกับม้าคู่ใจ นานถึงเจ็ดวัน โชคดีที่พระโยคีรีบมาช่วยเสียก่อน กุมากุมาราม้าทรง เฝ้าหลงรบ เที่ยวตลบไล่ผีไม่หนีหาย ถึงเจ็ดวันมันไม่แตกก็ ไม่แยกย้าย จนม้าว่ายน้ำเวียนเจียนจะจม ทั้งตัวสุดสาครก็อ่อนจิต รำลึกคิดถึงเจ้าตาที่อา อาสม อาสม พอเสียงดัง งังงางมาก มากลางลม ปีศาจจมหายวับไปลับตา เห็นโยคีขี่เมฆ มาเสกเวท จึงอาเพศพวกผีหนี คาถา ขึ้นหยุดยั้งนั่งบนใบสมเหมา ไหว้เจ้าตา ไหว้เจ้าตาทูลถามดูตามเพลง มาถึงนี่ผีพร้อม เข้าล้อมหลาน คิดว่าบ้านถิ่นประเทศ เป็นเขต เขตแขวง เข้าหักหาญรานรอนจนอ่อนแรง นี่กำแพงเมืองตั้งแต่ครั้ง ครั้งไร โยคีครูผู้เฒ่าจึงเล่าเรื่อง นี่คือเมืองท้าวปักกา ปาสาไสย พระเพราะพรากพระโคตมะ พระโคดมจึงจมไป เห็นแต่ใบสมออยู่
เสมา
เสมาอยู่ช้านาน เมื่อ เมื่อ แรกล่มสมเพชพวกมนุษย์ มาม้วยมุด มรณา หนักหนาหลาน พลไพร่ ไม่น้อยสักร้อยล้าน อดอาหารหิวตายจึงร้ายแรง แม้นเรือซัด พลัดเข้ามาเหล่านี้ เป็นเหยื่อผีพวกมันล้วนขัน แข็ง อย่ารอรั้งบังอาจจะพลาดแพลง ออกกำแพงไปเสียเจียวประเดี๋ยวนี้ ไปข้างหน้า ถ้าพบมันรบอีก จงหลีก จงเลี่ยงหลีกเลยไปในวิถี มันเข้าใกล้ไม้ทามา ไม้ถือที่มือตี พระมุนีแนะอุบายละแล้วหายไป นะสงสารหนอ สงสารหน่อมพินอิสเรศได้ทราบเหตุครูแจ้งแถลงไข พอรับหน้า ดาบสสลดใจ จงจากใบเสมาขึ้นภาชี มังกรกลายว่ายน้ำเหมือนเดินบก พอ พอเดือนตกตัดทางกลางวิถี เหมือนสำเภา เขาแล่น เหมือนลมดี เมื่อลมดี เรื่อยเรื่อยรี่เร็วมาในสาคร ครั้นรุ่งเช้าเข้าเกาะขึ้น เสาะหาผลผลาปรางปริงริมสิงขร กำดัดแดดแผดหนักก็พักนอน ม้ามังกรกินปลาประสาใจ ครั้นครั้นฟื้นองค์ทรงนิลสินธพ ม้าไม่พบเกาะแก่งตำแหน่งไหน สันโดษเดี่ยวเปลี่ยวกาย คล้ายๆไป กำหนดได้เดือนเศษถึงเขตคน สุดสาครกับม้านิลมังกรเดินทางรอนแรมกลางทะเลมาแรมเดือน จึงค่อยมาเข้าเขตเมืองที่มีผู้คนอาศัย เต้ยรู้สึก ผ่อนคลายลงบ้าง เจ้าตุ่นนอนหมอบหลับตา พลึ้มอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆมันจะรู้ไหมว่าตอนนี้สุดสาครเดินทางไปถึงไหนแล้ว